พ่นน้ำแล้วนะคะทุกคนเอาแล้วนะคะเฮ้ยดูมึงดูก่อนลูกดูก่อน ไลฟ์สดด้วย
โอ้โห
สวยอะทุกคนสวยมากค่ะ
ม่านไฟสวยงามเลยทีเดียวครับ
สวยมากโอ้
มาดูว่าพญามังกรเราจะลอดม่านไฟได้งดงามขนาดไหนเสียงปรบมือดังๆให้กับพญามังกรด้วย
สวยค่ะทุกคนสวยมาก โอ
ลอด้ม่านไฟด้วยความสวยงามครับไม่ว่าจะมีอุปสรรคแบบไหนก็ลอดผ่านได้โดยง่าย
ยสวยมากสวยมาก โอ้ยสวยมากค่ะทุกคน สวยมากสวยมาก นี
ลอดผ่านได้รับความรุ่งเรืองร่ำรวยสำเร็จสมหวังครับ
่
ครับเดี๋ยวจัดหนักจัดเต็มให้ครับเริ่มคู่ครับ
พญามังกรเล่นไฟจัดหนักจัดเต็ม เป็นการแสดงชุดพิเศษใช่ไหมครับพี่วันนี้
ใช่ครับใช่ครับวันนี้จัดให้ชาวสุรินทร์เลยครับ
เป็นของขวัญชิ้นพิเศษให้กับทุกท่านที่รับชมนะฮะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านเลยทีเดียวครับ
โอ้สวยค่ะทุกคนสวยมาก สวยมากเลยโอ้โห
ไฟทองครับด้วยไฟทองครับ
นะทุกคน ใครพลาดไลฟ์สดไลฟ์เนี่ยเสียใจ
พญามังกรลอดไฟสีทอง
เสียใจมากๆเลยไม่รู้ชัดหรือเปล่านะพี่ไม่รู้ชัดหรือเปล่า นะคะติดตามทางวิดีโอน่าจะชัดกว่านะคะ
โอ้สวยสดงดงามมากๆเลยนะครับ
เราสามารถที่จะชมย้อนหลังทางวิดีโอได้นะทุกคน
วันนี้ขอบคุณภาพถ่ายสวยๆจาก ทางด้านของเพจงานงิ้วสุรินทร์68ติดตามรับชมได้เลยนะครับสำหรับเพจงานงิ้วสุรินทร์68 แล้วก็ขอบคุณพี่ๆชมรมถ่ายภาพสมัครเล่นเมืองช้าง
สวยจริงๆค่ะทุกคน นี่นะทุกคนเนาะ สวยจริงๆค่ะทุกคน นี่สวยมาก สวยมากเลย
ที่มาเก็บภาพความสวยงามในทุกมุมมองเลยนะครับพี่ๆจากชมรมถ่ายภาพสมัครเล่นเมืองช้าง
สวยมากเลยค่ะ ไม่ได้ช็อตเลยเดี๋ยวไปตัดเอา เดี๋ยวไปตัดเอาช็อต
รวมถึงพี่ๆสื่อมวลชนและอินฟลูเอนเซอร์ทุกท่านเลยครับไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Facebook นะครับก็มาเก็บภาพเป็นความสวยงามฝากกดไลค์กดแชร์
เพราะว่าไลฟ์สดด้วย สวยนะทุกคน สวยมากนะ
เอาเก็บมา
กดไลค์กดแชร์
กับงาน
ครับเดี๋ยวขึ้น
กันด้วยนะคะทุก
งิ้วสุรินทร์ปี 68
เสาครับ
คนกดไลค์กดแชร์กันด้วย
ด้วย